สวัสดีค่ะทุกๆคน <coughs> มาดามโรสนะคะ วันนี้เช้านี้อยู่ที่เมืองพลค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ พามาดูสวนผักของแม่ค่ะ เห็นไหม สวนผักแม่ใหญ่ แล้วก็ผักสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฝีมือแม่ปลูกเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสวนผักของแม่ เยอะมากเลยมะละกอก็ดก แล้วก็เนี่ยค่ะกะหล่ำกำลังจะห่อ เห็นไหมคะกะหล่ำ กำลังจะห่อแล้วผักกาดดอกนะคะ เห็นไหม กะหล่ำดอกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ฝีมือแม่มาดามเองนะคะ ปลูกกะหล่ำ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะใส่สารอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดา แล้วก็รดน้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ อันนี้กะหล่ำ สวนผักคุณของแม่มาดามเองค่ะ แม่ปลูกนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย เห็นไหมอะ งามมากเลย แล้วก็มีมะละกอนะคะ มะละกอ ผักที่นี่ไม่ได้ซื้อกินมีถั่วริมรั้ว มีผักกาดนะคะเพื่อนๆค่ะ มีผักกาด มีผักคะน้า เห็นไหม แล้วก็มี นี่ผักกาดกินกับน้ำพริก เนี่ยผักกาด ผักชีลาวนะคะ ผักกาดดอกอะ่ะ ผักชีลาว แล้วก็หอม ต้นหอมนะคะ นี่เอา ผักที่นี่ไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็ ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีคะน้าค่ะ วันนี้น้องสาวก็ผัดคะน้าใส่หมูให้กิน มีคะน้าด้วยค่ะ เนี่ยคะน้าเนาะ คะน้า คะน้านะคะ มีคะน้า แล้วก็มีมะละกอ อันนี้แม่ห่อไว้ค่ะ มะละกอลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย จะสุกแล้วอ่ะ มะละกอดกมากค่ะ มะละกอดกมาก มีกะหล่ำ แล้วข้างล่างก็มีกล้วยนะคะ มีกล้วย กล้วยหอมทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยกล้วยหอม เราเห็นเครือกล้วยหอมไหมคะ กล้วยหอมของแม่ทั้งนั้นเลย กล้วยนะคะ เนี่ย แม่จะปลูกสวนไปเนี่ยกล้วยหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ กล้วยหอมทั้งนั้นเลย แล้วข้างล่างนะคะ กล้วยหอมนี่เขาก็คือของสวนเราเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นปลูก อันนี้ก็กล้วยหอมเหมือนกันเห็นไหมคะ แม่ปลูกไว้เต็มเลย แล้วก็มีผัก กะหล่ำนะคะ ที่แม่ปลูกริมน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ริมน้ำริมหนองน้ำเนี่ย เป็นผักกะหล่ำทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ กล้วยหอมกำลังโตค่ะ ลูกโต แล้วก็มีต้นที่โตแล้ว ลูกเต็มเลยนะคะ เป็นเครือ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกำลังปลูกนะคะกำลังเป็นต้นอันนี้ต้นเล็กของเขานะคะ มีต้นกล้วยนะคะแล้วก็มี ต้นหอมรอบๆต้นหอมแม่ก็ปลูกผักชีฝรั่งนะคะผักเยอะมากอ่ะไม่ต้องซื้อกินเลยเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือ เนี่ยค่ะ เขาเรียกหนานผักแม่นะคะแล้วก็มีผักชีลาวค่ะผักชีลาว งามมากเลยค่ะผักชีลาวของแม่งามมากเลยแล้วก็ต้นหอมแม่ก็งามมะละกอเห็นไหมคะเห็นมะละกอไหม มะละกอ น้องสาวตำส้มตำมะละกอนี้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าไม่ได้ซื้อผักส่วนมากไม่ได้ซื้อเลยอะค่ะ นี่ผักกาดดอก ผักกาดดอกกินกับน้ำพริก นี่ค่ะ นี่ผักชีลาวผักชีลาวนะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาววันนี้แม่ก็เด็ดถั่วฝักยาวไปให้กินถั่วฝักยาวเนี่ยแบบก็ไม่ได้ใส่สารเหมือนกันนะคะกินคาต้นเลยเพื่อนๆขาเนี่ยกำลังโต คือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเลยเพื่อนๆมาดามเห็นแล้วมาดามสะออนผักแม่อะ สะออนจริงๆผักงามมากเลย มารอบนี้แม่ปลูกผักไว้ให้กินเยอะมาก ผักไม่ได้ซื้อเลยแล้วก็ผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ ผักปลอดสารพิษเลยเห็นไหม ผักชีลาวก็เยอะผักชีลาวทำแกงอ่อม ก็อร่อยดีผักชีลาวกำลังโตแล้วต้นโตแล้วที่มีดอกแล้วเห็นไหมคะเต็มเลยเห็นไหมคะ เนี่ยแม่ไม่ได้ซื้อเลยอะ่ะ แม่ปลูกเองนะคะ แล้วก็แม่ก็มารดน้ำน้องสาวกับแม่ก็มาช่วยกันรดน้ำ แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือพวกกระหล่ำเนี่ยค่ะกระหล่ำ กำลังห่อเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยกระหล่ำกำลังห่อเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยห่อใหญ่มากค่ะเนี่ย ห่อใหญ่มาก อันนี้กลับมาบ้านนะดีใจจังเลยอ่ะแบบเจอผัก เห็นไหม เพื่อนๆอันนี้คือสวนผักแม่นะคะลงไปถึงน้ำเลยค่ะริมน้ำเลยสวนใหญ่เลยนะคะ